ตอนนี้ผมอยู่ตรงแยกหน้าตลาดบางกะปินะครับ ตรงนี้คือลานสกายวอล์กที่เราเคยเห็นกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงที่ต่อไปยังสถานีแยกลำสาลีนะครับ ว่าก่อสร้างไปถึงไหนแล้วไปกัน ซึ่งจุดเริ่มต้นก็จะมีทางขึ้นลงตรงสะพานลอยเดิมนะครับ เชื่อมกับสกายวอล์กเพื่อขึ้นลงจุดนี้จะไปตลาดหรือจะไปทางไหนก็ได้นะครับ ลงจุดนี้ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ซึ่งเราจะเห็นเขาสร้างโครงเนี่ยพื้นปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะ อีกไม่นานคงจะเปิดช่วงนี้แหละครับผม น่าจะเกิดพร้อมๆกับช่วงที่ไป ทางวัดศรีบุญเรืองนะ ตรงนี้ก็ข้าม คลองแสนแสบนะ ซึ่งจุดนี้ก็มีความคืบหน้าแล้วนะ นี่ฝั่งคลองแสนแสบก็มีเสาทางลงแล้วนะ นี่ตรงตอม่อที่ผมเคยพามาดูครับ นี่เขาจะลงฝั่งนี้นะครับ เพื่อลงเชื่อมกับทางไปท่าเรือคลองแสนแสบนะ ซึ่งท่าเรือก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ก่อนถึงสะพานลอยตรงนู้นนะครับ เป็นท่าเรือบางกะปิ ซึ่งจะเชื่อมกับตลาดบางกะปินั่นเอง และฝั่งนี้ก็จะมีทางขึ้นลงด้วยหรือเปล่าต้องรอดูกัน น่าจะมีแหละ มีต่อตอม่อแล้วเนาะ และนี่ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ไป สถานีแยกลำสาลีนั่นเอง ซึ่งจะไปลงตรงรถไฟฟ้าสายสีส้ม เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ปูพื้นเลยนะ เป็นโครงอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวก็ปูพื้นคงไม่นานแป๊บๆนะครับผม ซึ่งจุดทางลงก็จะไม่ถึงแยกลำสาลีเลยนะ ก่อนถึงทางแยกอะ รถถนนโล่งดีแฮะ ไม่มีรถเลยหรือไง รถไปไหนหมด มาสักคันสิ ไม่มีรถมาแฮะ อ๋อ ติดไฟแดงนั่นเอง ใกล้จะถึงแล้วครับ นะ ซึ่งแยกนี้ก็จะไปมีนบุรีไปหัวหมากไปถนนพัฒนาการนะ ตามป้ายเลย เนี่ยครับ ถึงแล้วครับ จุดทางลงของสกายวอล์กนะครับ ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดตรงถนนศรีนครินทร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะลงฝั่งนี้นะ ฝั่งที่เชื่อมกับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะ สถานีแยกลำสาลีนั่นเอง ซึ่งจะลงฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับผม อีกฝั่งไม่มีทางลงนะ ซึ่งฝั่งนู้นก็จะมีทางลงสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มเหมือนกันนะ ตรงหัวมุมแยกครับผม ฝั่งนู้นก็มีครับ ซึ่งฝั่งนู้นจะเชื่อมกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแยกลำสาลีนั่นเอง นะครับ เนี่ยจะเชื่อมกันตรงนี้ครับ ซึ่งใครที่จะไปรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ เมื่อลงจากสกายวอล์กตรงนี้จะไปรถไฟฟ้าสายสีเหลือง นี่มาทางนี้เลยครับ เชื่อมต่อมาทางนี้ครับ มาลงที่สถานีนี้นะครับ แล้วก็ไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อจะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นเอง นี่รถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดใต้ดินไปจนถึงแยกสัมมากรนะจากศูนย์วัฒนธรรมถึงแยกสัมมากรจะเป็นใต้ดินนะครับแต่จากสัมมากรถึงมีนบุรีก็จะเป็นบนดินนั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าข้างในสร้างเสร็จแล้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะรอที่รถจะมาเดินเนี่ยครับ ยังรอที่บริษัททำการเดินรถจะมานะฮะซึ่งสถานีจะอยู่ตรงรามเก้าสามนะฮะฝั่งตรงข้ามเราก็จะเห็นสถานีเหมือนกันโน่นตรงโน้นก็มีจุดทางลงเหมือนกันโอ้มีทางลงหลายอันเลยเนี่ย แม่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นเองแยกลำสาลีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตรงนี้มันคืออะไรของรถไฟฟ้าสายสีส้มเนาะ เนี่ยมันเป็นชานชาลามาตรงนี้เลยจากจุดขึ้นสถานีตรงนั้นนะครับแล้วก็เดินไปยาวตรงนี้เลยเหมือนเป็นศาลาอะไรสักอย่างหรือมันเป็นอะไรเนาะ เอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกันรอเขาเปิดนะครับเขาจะทำเป็นอะไรตรงนี้นะครับผม ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันนะมีเหมือนกันยาวมาอย่างนี้เหมือนกัน นะครับผม จากจุดทางขึ้นตรงนั้นนะฮะซึ่งเดินมาตรงนี้ก็จะมีลิฟต์ทางลงนะ ไปลงสถานีด้วยเหมือนกันเลยตรงนี้ เอาทำไมมีทางขึ้นลงเยอะจังตรงนี้ เออแฮะ นะครับผม แล้วเป็นปล่องนี่ก็เป็นปล่องที่แอร์นะครับระบายอากาศนั่นเอง อย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางลงนะครับ นี่ทางลงรถไฟฟ้าสายสีส้มนะ เนี่ยครับถือว่าเป็นโครงการใหญ่โตเลยนะใช้พื้นที่เยอะมากมายเลย แต่เมื่อไหร่จะเปิดใช้เนาะถ้าเปิดใช้คนเดินทางโซนนี้ถนนรามคำแหงนี่ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับรอเปิดใช้เมื่อไหร่เราค่อยมารีวิวกันเนอะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย